เวลา ยี่สิบนาฬิกาแปดนาทีวานนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังลานอเนกประสงค์ หน้าอาคารกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ กองแพทย์หลวงร่วมกับกรมแพทย์ทหารบก สาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลในพื้นที่ และมูลนิธิกาญจนบารมี ให้บริการตรวจสุขภาพ ทันตกรรม ตรวจหัวใจด้วยเครื่องเอ็กโคคาร์ดิโอแกรม ตรวจอัลตราซาวด์ ตรวจจอประสาทตา ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม และตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย โดยมีผู้มาขอรับบริการ สี่ร้อยสามสิบสี่ คน โรคที่พบมากคือโรคตาแห้ง โรคต้อเนื้อ โรคกล้ามเนื้ออักเสบ โรคกระเพาะอาหารอักเสบ และโรคภูมิแพ้ โอกาสนี้พระราชทานยาชุดแก่ผู้ป่วย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ เจ็ด คน พร้อมกับทรงมีพระราชปฏิสันถานให้กำลังใจด้วยทรงห่วงใย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จัดแสดงผลิตภัณฑ์ของสมาชิกศูนย์ศิลปาชีพบ้านเนินธรรมัง อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันมีสมาชิก สี่ร้อย คนจาก สาม กลุ่มงาน ได้แก่งานทอผ้าไหม งานปักผ้าด้วยมือ และงานกระจูด มีผลิตภัณฑ์น่าสนใจอาทิ พัด กระเป๋า ตะกร้าสานจากกระจูด ผ้ายกเมืองนคร ลายดอกซีก ดอกซ้อน ผลิตภัณฑ์นำส่งให้กองศิลปาชีพสวนจิตรลดา และจำหน่ายในพื้นที่ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านท่านผู้หญิง อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีการเลี้ยงไหม สาวไหม และทอผ้าไหมลายวิภาวดี ซึ่งเป็นลายผ้าโบราณ พร้อมกับทอดพระเนตรการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาโอท็อป เชิงบูรณาการ สืบสานรักษาและต่อยอดภาคใต้ ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เข้าไปส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของแต่ละจังหวัดมาจัดแสดง เพื่อให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้แก่ชุมชน อาทิผ้าไหมยกดอก ลายดาวล้อมเดือนของกลุ่มทอผ้าบ้านท่ากระจาย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุดแฟชั่นบาติกของกลุ่มปัญญาบาติกจังหวัดสตูล ผ้าทอยกดอกและผ้าขาวม้าของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพทอผ้าบ้านล่องมุดจังหวัดสงขลา